สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการ ยกแสตนด้วยตัวคนเดียวนะครับปกติแล้วแรกๆเนี่ยความคิดผมเนี่ยจะคิดว่าการขึ้นแสตนเนี่ยต้องต้องขึ้นสองคนนะครับใหม่ๆเลยไม่ใช่มีแต่ผมคนเดียวนะฮะหลายๆคนก็ก็คิดว่า ยกสองคนสามคนเหมือนกันนะครับเพราะรถมันคันใหญ่เนื่องจากรถคันใหญ่นะครับสองรถหนักนะครับเราจะขึ้นคนเดียวได้ยังไง นะครับแต่วันนี้ผมจะมาดูว่าคุณอยู่บ้านคนเดียวคุณก็ยกแสตนได้นะครับก่อนอื่นคุณต้องมีแสตนก่อนแล้วคุณต้องจูนขาแสตนนะครับขันยึดให้มันแน่นให้มันตรงกับ ตัวตัวยกรถนะครับ สองก็ใส่เข้าไปเลยครับ ง่ายๆปึ๊บใส่ให้ตรงรูใช่ไหมฮะใส่ตรงรูสองตั้งรถให้ตรง นะครับพอตั้งรถตรงปุ๊บคุณก็สอดเข้าไป นะครับ พอตรงพอตรงแล้วคุณก็ตรงแล้วคุณก็กดลงให้เฉย เรียบร้อยครับ เวลายงก็ยกลงธรรมดา ยกลงก็ เลื่อนได้นะครับยกลงก็เลื่อนก็ยกลงธรรมดา นะครับ แล้วก็ดันลงไป เรียบร้อยครับขอบคุณครับ